สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันพุธที่ หก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้จะมาอัปเดตคิวงานค่ะ วันนี้ซอแอนมาที่ตลาดกินซ่าปทุมธานี ส่วนใจเกินร้อยวันนี้มาที่งานงิ้วเมืองพล จังหวัดขอนแก่น วันนี้งานเดี่ยวนะคะ ทั้งคู่แยกย้ายกันทำงานค่ะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานรายวันค่ะว่า วันที่ หก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มางานมหกรรมแฟร์ตลาดย้อนยุค มหาสนุกหน้าลานจอดรถตลาดกินซ่า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เอฟ ซี แฟนคลับแถวคลองหลวงปทุมธานี หรือจังหวัดใกล้เคียงปริมณฑล สะดวกเดินทางมาให้กำลังใจซอแอนกันได้นะคะ คืนนี้ซอแอนขึ้นเวทีประมาณสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน มาค่ะ มาให้กำลังใจซอแอนกันเยอะๆค่ะ มาดูคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันบ้างนะคะ เมื่อเช้าก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานเช่นเดียวกันค่ะว่าวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกหก วันนี้คณะหมอลำใจเกินร้อยมางานงิ้วเมืองพล หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแถวขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง ถ้าสะดวกก็มาม่วนหน้าเวทีกันได้นะคะ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาได้ ก็อย่าลืมพกพาฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี มีเท่าไหร่ขนมาให้หมดเลยค่ะ ค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับวันนี้ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่น วันนี้ซอแอนและบอสบอยก็แยกย้ายกันทำงานเหมือนเดิมค่ะ ช่วยกันทำมาหากินน่ารักมากๆเลย ส่วนท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ